วิธีถ่ายรูปแมว Foamy ที่อยู่แถวท่อน้ำหนึ่งรูป และการใช้ฟังก์ชันในการถ่ายรูป สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Zenless Zone Zero PowerPay เปย์เติมเงินเกมมือถือ ถูกประหยัดปลอดภัยต้องที่ PowerPay นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาถนนสายที่ หก ก่อน เขาก็จะอยู่ที่เมนูนี้กดตัว M หรือแผนที่ขึ้นมา เราจะวาร์ปไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราอยู่ที่เมืองเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้เดินตรงไปแบบนี้ เขาจะมีรถตู้อยู่ใช่ไหมตู้ที่ไหน รถขนของหรือเปล่า เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็เจอเจอแมวเป้าหมายที่เราต้องการจะถ่ายรูปแล้ว แต่เมนูการถ่ายรูปอาจจะอยู่ตรงไหนล่ะ ก็จะอยู่ที่ตัว F นะครับแบบนี้หรือสัญลักษณ์แบบนี้ให้เรากดจิ้มคานะครับ กดคลิกคาก็ได้อะกดคาแล้วก็เลื่อนมาที่เมนูด้านบนนะครับ เป็นรูปกล้องถ่ายรูปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะกดทำการคลิกซ้ายนะครับหนึ่งที่ก็จะเข้าสู่โหมดหน้าเมนูในการถ่ายรูปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดดูใหม่นะ กด F ค้างนะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนเมาส์ขึ้นด้านบน ในมือถือผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ใน พี ซี จะทำแบบนี้นะ จากนั้นนะครับก็กดคลิกนะครับหนึ่งที่คลิกซ้ายเข้าสู่หน้าเมนูนี้ปุ๊บเราก็เลือกเป้าหมายเลือก location ที่เราจะทำการถ่ายนะครับ เราสามารถซูมได้จะซูมเข้าซูมออกยังไงก็ได้เหมือนกัน แต่ให้เป้าหมายเนี่ยอยู่ตรงที่เราจะทำการกดแชะเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อกดถ่ายรูปแล้วเรียบร้อย ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจรายวันถ่ายรูปน้องแมว รับ อี พี แบบง่ายๆ สามร้อย แต้มด้วยกัน นี่ครับก็กดรับไปเลย ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับมาแนะนำแนวทางในการถ่ายรูปยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ